one ลุมพินี เจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีวัดใจผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าศึก one ลุมพินี หกสิบห้า วันพร้อมจัดหนักส่งท้ายเดือนแห่งความร้อนระอุด้วยความมันระดับโลกเช่นเคยโดยสัปดาห์นี้ศึก one ลุมพินี หกสิบห้า คนนักสู้ฝีมือฉกาจขึ้นประลองฝีมือกันบนเวทีทั้งสิ้น สิบสอง คู่พร้อมถ่ายทอดสดไปยังผู้ชมในอีกกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เจ้าเสือใหญ่ เวอร์ซัส ผึ้งหลวง คู่เอกนำรายการเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีนักสู้ผู้มีดีด้านศิลปะแม่ไม้มวยไทยวัย ยี่สิบสอง ปีจากเมืองกรุงเจอศึกหนักวัดฝีมือกับตัวตึงผู้ไร้พ่ายผึ้งหลวงบ้านแรมบ้ามวยเดือดวัย ยี่สิบสี่ ปีจากอุบลราชธานีที่ของกำลังขึ้นเก็บชัยชนะติดต่อกันมาแล้ว ห้า ไฟต์โดยจะแลกเดือดกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้า หนึ่งสามห้า ปอ โล่เงิน เวอร์ซัส เพชรชอนผู ส่วนคู่รองเป็นการพบกันของสองผู้ผิดหวังจากผลงานไฟต์ล่าสุดระหว่างโล่เงินสอสมหมายมวยซ้ายพลังบูวัย ยี่สิบสี่ จากอุบลราชธานีพบกับเพชรชอนภูเอกปูยีน ดาวรุ่งอนาคตไกลวัย สิบเจ็ด ปีจากพัทลุงในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะ แคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอ ยอด ไอ คิว เวอร์ซัส อิลยาต ด้านคู่เอกภาคอินเตอร์ยอด ไอ คิว อพิมลศรีมวยครบเครื่องวัย ยี่สิบสอง ปีจากบุรีรัมย์เดินเครื่องเต็มกำลังพร้อมย้ำแค้นอิลยาตมูซาเอฟคู่ปรับเก่าวัยเดียวกันจากรัสเซียที่หวังมาแก้มือให้ได้สถานเดียวในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่ห้า ปอ นอกจากนี้ยังมีการกลับมาล่าแต้มชัยที่สองของจงอังศึกสอเทพพิทักษ์พบกับแมนยูสิทธิ์เจนิมที่จะมาเปิดตัวเป็นครั้งแรกและการพบกันของสองดาวบูป้ายแดงน่าจับตาระหว่างจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ตพบกับสำราญสิงห์ศิษย์ฉลองศักดิ์ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับชมการถ่ายทอดสดทาง watch dot onef dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศ และทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที โปรแกรมการแข่งขันทุกคู่ศึกวันลุมพินี หกสิบห้า คู่เอกเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรี เวอร์ซัส ผึ้งหลวงบ้านแรมบ้า มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้า หนึ่งสามห้า ปอ คู่รองโล่เงินสอสมหมาย เวอร์ซัส เพชรชอนภูเอกปูยีน มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอ เพชรน้ำคามพันดักรัตนบุรี เวอร์ซัส วัชรพล พีเคแสนชัย มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอ เพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ด เวอร์ซัส ทหารเอกนายกเอท่าศาลา มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอ จงอังศึกสอเทพพิทักษ์ เวอร์ซัส แมนยูสิทธิ์เจนิม มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอ จิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ต เวอร์ซัส สำราญสิงห์ศิษย์ฉลองศักดิ์ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอ ยอด ไอ คิว อพิมลศรี versus อิลยาสมูซาเอฟ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่ห้า ปอ ตันมินออง versus ดิมิทรีคิริอีฟ มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอ จางจินฮู versus โซอิชิโร่อาราตะ มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้า หนึ่งสามห้า ปอ คาโลบูมินาอัง versus ชายันออซัก เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่ห้า ปอ หาวช่วย versus ชิกามาซาฮิโร่ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอ เรียวสุเกะฮอนดะ versus เรียวสุเกะโนดะ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นสตรอเวท หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอ